สวัสดีครับวันนี้มุมสังเวียนกลับมาพบแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มุมสังเวียนมาในมุม วิเคราะห์ล่วงหน้า มวย ช่องสามเวทีอ้อมน้อยซึ่งจะขึ้นชกกันในวันที่สามสิบเอ็ดธันวา ซึ่งตรงกับวันสิ้นปีห้าเก้าพอดีเลยนะครับเวลา เที่ยงยี่สิบโดยประมาณ มาดูมาเริ่มกันเลยนะครับคู่ที่หนึ่งเมธีเล็กต่อหลักสอง จะพบกับน้ำเงินทางด้านมุมน้ำเงินเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ มาดูฟอร์มของเมธีเล็กฝ่ายแดงนะครับก็มีชนะนอกยกสองยอดศึกปอเพชรไข่แก้ว ชนะนอกยกสองไข่มุกแท้อพิมลศรี ไฟสุดท้ายชนะนอกยกสอง สิงห์ดำ รถบ้านสมเกียรติตรังนะครับสามฟอร์มหลังนี่ ชนะน็อกชนะรวดเลยแถมเป็นการน็อกเอาท์ ที่สำคัญน็อกยกสองทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการชอบเลขสองนะครับไม่รู้ถ้าเกิดว่าเลยยกสามไปจะน็อกจะจะจะชนะได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้ เพชรหัวหิน จะเป็นตัว ไขปัญหาให้นะครับมาดูฟอร์มของเพชรหัวหินน้ำเงินนะครับ แพ้คะแนนเสกสรรสิทธิ์บุญมี ชนะคะแนนพยัคฆ์ศูนย์กีฬาบ่อพับ ไฟสุดท้ายนี่แพ้คะแนน พยัคฆ์ศูนย์กีฬาบ่อพับสามฟอร์มหลังนี่แพ้สองชนะหนึ่งนะครับ มาดูทางฝ่ายแดงนี่ต้องบอกว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักรุนแรงหนักจริงๆนะครับ สามฟอร์มหลังนี่น็อกรวดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับคู่นี้ ผมชอบที่ฝ่ายแดงต้นๆชอบฝ่ายแดงนะครับ เข้าไว้ก่อนได้เปรียบมีลุ้นนับน็อก กินเต็ม ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถึงสามถึงสี่ยกไปแล้ว ค่อยกระโดดข้ามฝั่งก็ยังไม่เสียหายนะครับผมว่าต้นๆเข้าแดงไว้ก่อนได้เปรียบครับ ท้ายๆค่อยขยับขยายกันอีกทีนึงนะครับคู่นี้ต้นๆชอบเมธีเล็กต่อหลักสองครับ มาดูคู่ที่สองมัมมัมเอกบางไทรจะพบกับน้ำเงินจรวดศึกกกัมปนาท พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ <coughs> มาดูฟอร์มของ มัมมัมนะครับแพ้น็อกยกสามสำลีทองโตโยต้าระยอง ชนะน็อกยกสามสำลีทองโตโยต้าระยอง ฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะคะแนนจรวดศึกกกัมปนาทคือคู่ชกในวันนี้นะครับ ขยับมาดูฟอร์มของจรวดศึกกกัมปนาทนะครับ สามฟอร์มหลังนี่มีชนะน็อกยกสามดอกไม้เงินปอพงสว่างชนะน็อกยกสาม เท้าฝั่งโขง เอฟ เอ กรุ๊ปฝ่ายสุดท้ายนี่สะดุดแพ้มัมมัมเอกบางไทร คู่ชกในวันนี้นะครับวันนี้ ฝ่ายน้ำเงิน เคยแพ้มาแล้วมาขอแก้มือ ครั้งหลังที่ชกกันนี่ดูเหมือนว่าจรวดศึกฝ่ายแดงนะไอ้ฝ่ายน้ำเงินนะครับ นำไปก่อน พอไปปลายแล้วมาโดน หมัดของหม่ำหม่ำสุดเสียอาการ เลยแพ้ไปแพ้พลิกไปนะครับวันนี้ก็เลยมาขอแก้มือใหม่ ผมก็ยังมองว่า จรวดศึกถ้า สวมป้องกันหมัดดีๆสวมหมวกกันน็อกแน่นๆนะครับวันนี้ผมว่าจรวดศึกกกัมปนาทน่าจะแก้มือได้สำเร็จนะครับวันนี้ผมชอบ จรวดศึกกกัมปนาทฝ่ายน้ำเงินนะครับ <coughs> น่าจะแก้มือได้สำเร็จ ขยับมาดูทาง คู่เอกนำรายการนะครับ ฝ่ายแดงเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์จะพบกับน้ำเงินเด็ดขาดปอพงสว่าง มาดูฟอร์มของเสือใหญ่นะครับ ชนะน็อกยกห้า เด็ดขาด ปอพงสว่าง ชนะน็อกยกหนึ่งวิทยาเล็กเพชรสี่หมื่นแพ้คะแนน เปรี้ยวปากสจชิดแปดริ้ว ทางฟอร์มหลังก็มีชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ขยับมาดูฟอร์มของเด็ดขาดฝ่ายน้ำเงินนะครับ ชนะน็อกยกสี่เด็ดฤทธิ์ปอเตลกุลแพ้คะแนนเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์แพ้น็อกยกห้าเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์สามฟอร์มหลังนี่ถือว่าไม่ค่อยดีมากนักนะครับ วันนี้ ฝ่ายน้ำเงินเด็ดขาด เคยแพ้มาก็เลยมาขอมือเอ้ยขอแก้มือ กับเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์ฝ่ายแดงนะครับ เสือใหญ่นี่ซ้อมอยู่ค่ายชห้าพยัคฆ์ ลำลูกกาปทุมธานีนะครับมีเสี่ยชายสุโขทัยเป็นลูกพี่ใหญ่นะครับส่วนเด็ดขาดปอพงสว่างนี่ซ้อมอยู่ค่ายปอพงสว่างกทม มีจ่าตุปอพงสว่างเป็นหัวหน้าใหญ่นะครับ จ่าตุบอกว่าไฟที่แล้วนี่กินไปจะครึ่งคอแล้วนะครับ ดันมาพลาดโดนหมัดน็อก นี่ก็เลยมาขอแก้มือ เด็ดขาดปอพงสว่างนี่จะได้ ได้ที่ความสูงเหนือความสูงกว่านิดๆนะครับเสือใหญ่ฝ่ายแดงจะเตี้ยกว่านิดนึง ฝ่ายน้ำเงินได้สูงกว่า วันนี้ผมว่า เด็ดขาดสูงกว่าด้วยขอแก้มือวันนี้ถ้าป้องกัน หมัดดีๆ สวมหมวกกันน็อกแน่นๆยังไง น่าจะแก้มือได้สำเร็จอีกอีกคนนึงนะครับวันนี้มวยแก้มือผมว่าน่าจะแก้มือได้สำเร็จทั้งสองคู่เลยนะครับวันนี้ชอบที่เด็ดขาดปอพงสว่างฝ่ายน้ำเงิน ถ้าไม่พลาดโดนหมัดน่าจะ แก้มือเอาชนะ เสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์ได้สำเร็จนะครับวันนี้คู่เอกวันนี้ชอบเด็ดขาดปอพงสว่าง ขยับมาดูคู่ที่สี่นะครับ ฝ่ายแดงใจเด็ดศักดิ์หอมสินจะพบกับน้ำเงิน ทองเมืองศรีมาพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ มาดูฟอร์มของใจเด็ดนะครับ เสมอเพชรใหม่ชอนรงศักดิ์ แพ้คะแนนเพชรใหม่ชอนรงศักดิ์ไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนตักศิลาชห้าพยัคฆ์นะครับ ฟอร์มหลังนี่ก็มี ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง มาดูฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินทองเมืองศรีมานะครับ ชนะคะแนนชโมกเพชรสิทธิ์ชาญชนะ ที่ชัยนาท ชนะคะแนนแลมโบ้เกียรติยงยุทธที่พิจิตร ชนะคะแนนเพชรจุฬาต่อมินบุรีนะครับ ที่ตู้ไทยรัฐ สามฟอร์มหลังทองนี่สดมากครับชนะรวด แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าทองเป็นมวยฟอร์มสดชนะรวดทั้งสามไฟฟอร์มสดมากๆนะครับแต่เป็นการชนะที่ต่างจังหวัดล้วนๆเลยนะครับอ๋อมีไฟสุดท้ายชนะที่ตู้ไทยรัฐ สองฟอร์มก่อนหน้านั้นนี่เป็นการชนะที่ต่างจังหวัด ทั้งสองฟอร์มเลยนะครับเพิ่งน่าจะเพิ่งเข้ากรุงมาเป็นไฟแรกหรือเปล่า ส่วนใจเด็ดนี่ต่อย เอ่อต่อยอยู่ในเมืองกรุงอยู่แล้ว ถ้าเปรียบเทียบกันในเมืองเวทีเมืองกรุงกับต่างจังหวัดผมว่ามาตรฐานการตัดสินรวมไปถึง สิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างนี่ ในเมืองกรุงน่าจะ มีกฎมีระเบียบเยอะกว่านะครับ ซึ่งทองตะเวนต่อยที่ต่างจังหวัดมาถึงแม้ว่าฟอร์มสดชนะมาทั้งสามไฟก็ตามวันนี้ ผมว่าใจเด็ด คู่นี้ผมชอบแดงชอบใจเด็ดนะครับ ต่อยอยู่ในบริเวณ เมืองกรุง เยอะกว่าซึ่งมาตรฐานน่าจะสูงกว่าต่างจังหวัดนะครับวันนี้ยังไงเมืองทองเมืองศรีมายังไม่คุ้น กับในเวทีเมืองกรุงมากนักว่าน่าจะตื่นเวทีมากมากกว่านะครับ คู่นี้ผมก็เลยชอบที่ ใจเด็ดศักดิ์หอมสินฝ่ายแดงนะครับคู่นี้ชอบที่ใจเด็ดนะครับ ส่วนนักมวยที่ชอบ ก็มี น่าจะชอบคู่ที่คู่ที่สองนะครับจรวดศึกกกัมปนาทฝ่ายน้ำเงินน่าจะแก้มือเอาชนะหม่ำๆเอกบางไทรได้สำเร็จนะครับ คู่นี้ชอบคู่ที่สองชอบจรวดศึกครับ ใน ในวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้า วิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมา วัน ชกจริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าคู่มวยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มวยที่ชอบก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับพอดี เพราะว่านี่เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าเฉยๆนะครับ น้ำหนักมวยกระแสเลทอาจจะมาไม่ดี วันชกจริงอาจจะไปชอบอีกฝั่งก็ได้นะครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าเฉยๆนะครับแล้วเดี๋ยววันชกจริงเราก็จะกลับมาเกาะกระแสเลทบวกเกาะติดตาชั่งแล้วก็ฟันธงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ ขอให้ท่านโชคดี กับการลงทุน กับมวยช่องสามอ้อมน้อยนะครับวันนี้สวัสดีครับ